สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะลูก เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวาน ลูกได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กก็พอจะรู้บ้างแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไร สิ่งไม่มีชีวิตเป็นอย่างไร เอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ คุณครูอ้อยก็มีกิจกรรมพื้นฐานให้เด็กๆได้มาทำตามกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยัง เดี๋ยวทำตามครูอ้อยเลยนะคะลูก นะคะ วันนี้นะคะจะมีกิจกรรมพื้นฐานตบ ตัก ตบ แบ เอาอย่างนี้ทำอย่างนี้สามท่านี้เรื่อยๆนะคะ ไปนะคะ ไปพร้อมครูอ้อยเลยหนึ่งสองสามตบ ตัก ตบ แบ ตบ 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 ตัก ตบ แบ เอาละค่ะ ทำได้ไหมคะลูก เดี๋ยวไปเคลื่อนไหวร่างกายกันดีกว่านะคะ เมื่อวานครูอ้อยให้เด็กได้ทำท่าเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่ให้เด็กๆเนี่ยทำตามเพลงเลยท่าเมื่อวาน ไม่ต้องทำ ครูอ้อยไม่ทำให้ดูแล้วนะคะ พร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ ไปด้วยกันเลย ไปตามตามเพลงเลยนะคะลูก
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบา เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ขยับร่างกายกับคุณครูอ้อยไปแล้ว สนุกไหมคะ เด็กๆต้องออกกำลังกายทุกวันนะคะ ต้องขยับร่างกายทุกวันนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแดงเช่นเคยนะคะ ในหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต วันนี้ครูแดงก็มีสาระดีๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแดงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกับคุณครูแดงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือ หายใจได้ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตคือ คน พืช และสัตว์
พระอาทิตย์
สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เมื่อกี้เด็กๆได้รับความรู้จากคุณครูแดงไปแล้วนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายกับคุณครูอ้อยไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกใช่ไหมคะเด็กๆอ่าสนุกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านนะคะ คุณครูสาวไม่มีใบงานนะคะ แต่คุณครูสาวให้เด็กๆนะคะ ส่งคลิปมานะคะ ให้เด็กๆบอกคุณครูว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เด็กๆรู้จักนะคะ ให้เด็กๆมองรอบๆตัวของเด็กๆก็พอนะคะ ว่าอะไรบ้างที่อยู่ใกล้ๆรอบใกล้ๆตัวเด็กนะคะ เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะค อ่ะคุณครูสาวยกตัวอย่างให้นะคะ เช่น สัตว์เลี้ยงที่บ้านของเราใช่ไหมคะอ่ะแมวนะคะอ่ะต่อไปให้เด็กๆบอกมาแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูอ้อยด้วย ส่งมาให้คุณครูสาว แล้วก็คุณครูแดงด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอนุบาล สายชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะนำโดยคุณครูอ้อยนะคะ คุณครูแดงนะคะ ขอลาเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ